แหมวันนี้ทั้งคู่ก็มุ่งมั่นครับดูครับ
เอาละครับ
บู๊อย่างเดียวว่างั้นเถอะ
นาที นาทีระทึกใจกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ คู่นี้เป็นรองคู่เอกครับ คู่เอกนี่เดือดแน่ครับคู่เอกครับถอยหลังหกล้มเหมือนกันครับอภิวัตซัด
ครับ
ต้องบอกว่าเปหมอรอทำงานเลยคู่เอกนะ
กับ สุริยันเล็ก
โอ้โหนี่ครับ
รอทำงานได้เลย
น้องๆพิตตี้ของเราครับเราเกินนะขอบคุณมากนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้แล้วก็พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ ต้องเรียกว่าสองอำเภอนะครับอำเภอเชียงขวัญกับ
กับ
ยกที่หนึ่งครับ
อำเภอ
ธวัชบุรี
ธวัชบุรีอยู่
คู่มวย
อ่า
ใกล้กัน
ชิงแชมป์วันทรงชัยแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ นี่ฝ่ายแดงจากเมียนมานะครับ โชมิอองฝ่ายน้ำเงินหนุ่มพรเทพ ซ้ายมาซ้ายจากเมียนมานะครับยืนมวย จดมวยกาดมวยน่ารักนะ แน่นเลยเน้นเลยเน้นเลยจะเน้นที่หมัดหรือจะเน้นที่แข้งต้องติดตามชมครับดูโอ้โหเจอแข้ง
อ่า ฮะ
เจอแข้งไปก่อนแล้วนี่ซ้ายเตะติด ยังอีกยาวยังอีกไกลครับอ่านใจกันนิดนึงดูเชิงกันหน่อย
ดูการยืนมวยการกาดมวยของ โซมิอ่องครับหนักแรงแน่นอนครับทรงนี้ อาจะเป็นมะเฟืองอีกคนหรือเปล่าครับ
ห้า
พูดได้นะว่ามะเฟือง
เก่งหมัดซ้ายเลยครับส่วนพี่อ่องบอกขอทีเดียวหันหลังเข้ามุม
อ่า
ปีกองก็เร้าใจดีเหลือเกินนะมามาแถวอีสานนี่นะคุณนนท์
อ่ะ
มาฟังจากปีกองมันเร้าใจจริงๆขยับนักชกจากเมียนมานะครับ ยึกยักแตะนวมแตะนวมแตะต้องออกอาวุธครับถึงจะมีคะแนน ดู ซ้ายกับขวาออกก่อนได้เปรียบใครออกก่อนยึกยักหาช่องแข้งซ้ายติดบัง เอาละครับมันต้องหาจุดหาช่องครับหาเจ้าการออกอาวุธนี่ออกแล้วต้องให้โดน ออกไปต้องไม่ให้พลาดเป้า
<laughs> อารมณ์ดีทั้งคู่อารมณ์ดี โอ้โหครับหนังเหนียวครับ ส่วนพี่อ่องสักทั้งหัวไหล่ทั้งแผ่นหลังเลยครับ พี่เลี้ยงบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่า
ซ้ายไม่ออกเจอขวาไปครับ ขวานักมวยไทยนะครับหนุ่มพรเทพ ตัดล่าง พยักพยักพยักหน้าเข้ามาเข้ามา เดินขยับเมียนมานะครับนักมวยทางด้านฝ่ายแดง ยึกอัปคัด ยัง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 หาช่องหาจุดอยู่
หาช่องอยู่ครับโซมิอองครับ พยายามจะกดซ้ายครับ บางจังหวะก็ เตะซ้ายสูง หนุ่มพรเทพชกใน แบบรัดกุมเลยครับยกกาดสูงตานี่จ้องอาวุธของโซมิอองไปกับพริบเลยครับ พลาดไม่ได้นะครับหนุ่มพรเทพ
ดูดูเกมมาถึงตรงนี้แล้วเร้าใจแน่นอนครับคุณผู้ชม นี่เป็นเพียงยกที่หนึ่งต้นเกมนะครับปลายยกปลายยกออกไม่ออก แตะนวมแตะนวมแตะต้องออกอาวุธครับถึงจะมีคะแนนตัดล่าง
ฮะ
เอาว่ายังไงนี่ครับแข้งขวาลำตัวเสียงดังฟังชัด
ยัง ครับอาศัยลูกเร็วครับหนุ่มพรเทพ แล้วก็ถีบทำลายจังหวะ ยังยังเข้าไม่ได้หาช่องยังไม่เจอครับโซมิอ่องครับเตะเจาะยางเข้าไป มากาให้ยางแตกเลยครับโซมิอ่อง
เล่นของหนักไว้ก่อนครับเตะซ้ายต่อซ้ายมีถีบด้วยถีบขวา แหมยั่วยวนอารมณ์คู่ต่อสู้ครับอ้าวเดี๋ยวตามต่อครับพักแป๊บเดียว
ตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง วันเพื่อนมีได้ทุกวันบริษัทฮิโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าโลหะพรสวรรค์ ยาน้ำสกัดสมหรือตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิเนี่ยครับดู ภาพช้ายกที่หนึ่งนะครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัท
นี่
ดี ที เอ็ม Motor ครับรถยนต์ไฟฟ้าครับก็มอบรางวัลแผลแตกกับนักมวยเข็มละห้าร้อยบาทนะครับใครที่สนใจเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้ารถบรรทุกไฟฟ้าหรือจะเป็นรถบรรทุกสามล้อทั่วไปนะครับก็มาจับจองร่วมกันรักโลกได้กับรถไฟฟ้า ดี ที เอ็ม Motor ครับ
แต่ถ้าจะจับจองของใช้ของกินนะทุกวันพฤหัส
ครับ
ครับ
ตลาดวันทรงชัย
อ่าแปดริ้วแปดริ้ว
นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะ
ครับ
ครับ
ทุกวันพฤหัส
อ่า มีพระเครื่องด้วยนะพี่ป่านะมีทุกมีหลายรูปแบบอะมีหมดทุกอย่าง
ฮะ มีหมดมีทุกอย่างคนเยอะมาก
ครับ อ่า
มาลุ้นเกมกันต่อครับยกที่สอง นี่ซ้ายจากเมียนมาเจอแข้งขวา โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้ไม่โต้ถือว่าเสียคะแนนนะครับมวยชิงแชมป์ให้คะแนนเป็นยก ตั้งรับคอยรอครับหนุ่มพรเทพ ตาจ้องเลย บู มีอาวุธอะไรที่เป็นอาวุธสำคัญครับนักชกจากเมียนมา หนุ่มพรเทพยังรออยู่นะครับตาคอยดูแข้งขวาเตะติดแขน มาถ้าปล่อยให้เตะแบบนี้แล้วก็ไม่ดีตัดล่างมาตัดแต่ละทีนี่เสียงดังดีเหลือเกินนะ
อ่ะ ครับ
ครับ
ยังไงครับโดนเจาะยางไปหลายทีนะหนุ่มพรเทพอย่ารับเยอะครับ แข้งซ้ายของโซมินอ่องไม่ธรรมดาครับ มาว่ากลางเวที
เรียกว่าซ้ายทั้งแถบครับโซมิอ่อง ก็หาจังหวะอยู่ครับสู้กับขวาของหนุ่มพรเทพเนี่ยขวามาซ้ายคืน อาวุธทันกันครับเคยใช้บริการกันมาแล้วครับคู่นี้ วันนี้มาเจอกันภาคที่สองครับมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วย
มาชกกันในทรงแบบนี้นี่ กรรมการปวดหัว ปวดเสียนเวียนก้าวเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะออกใครล่ะแต่ว่านี่ยังเป็นเพียงต้นเกมนะครับในยกที่สอง หนทางยังอีกไกลครับยังอีกยาวแข้งขวาเตะ โต้คืนด้วยซ้ายยังติดยังติดขยับเดินนักชกจากเมียนมาอ้าวว่ายังไง เจอแข้งขวาผวาผวาพยายามจะคืนยังคืนไม่ได้ยังออกไม่ได้ขยับเดินเน้นที่ซ้ายเน้นที่ซ้ายออกไม่ได้ดูครับดูอะไรใครออกก่อนใครออกก่อนได้เปรียบออกไม่ออกออกไม่ออกทำไมจังหวะ ขยับเจอขวาอีกแล้วช้าไปนิดนึงครับนักชกจากเมียนมา
นี่ครับพยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายครับโซบิออง หนุ่มพรเทพวัดระยะครับ แยบซ้ายไว้รอจังหวะ รอไม่ออกแข้งครับโดนก่อนอ้าว นี่ครับโดนซ้ายทีหนึ่งแหมคิดช้าทำช้าหรือเปล่า
แม่ซ้ายนี่เริ่มเริ่มมาเลยนะครับก่อนหน้านั้นนี่โดนขวาไปหลายปึกเลยนะครับ ขวาของหนุ่มพรเทพทำงานครับยกสอง หาจังหวะนี่ก็ขวาอีกแล้วครับ พยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายโซมิอองโดนขวาอีกแล้ว ซ้ายคืนมา ขวาเริ่มที่จะเร็วกว่าเลยนะครับตอนนี้ครับ โซมิอองขยับขยับ แม่เตะแบบเทควันโดครับโซมิออง ยกขาขวาแล้วก็เตะ หาจังหวะเจอขวาติดบัง ช่วงปลายยกที่สองครับ แม่เข้าลำบากเหมือนกันนะครับแกงกำปั้นซ้ายนี่แน่นเลยครับแต่ยังไม่ออกครับโซมิออง กอดล็อกล็อก พยายามจะขึ้นเข่าตีไม่ถนัดหมดยกที่สอง
อ้าวมาลุ้นว่ากันต่อหลังจากที่ผ่านมาสองยก ผมดูดีๆผมว่าฝ่ายแดงได้นะ
ครับ
ครับ
นักชกจากเมียนมาผมว่าได้ได้อะไรได้ลูกขู่ไอ้ลูกขู่มีคะแนนไหม
โยกโยกแล้วคึงครับไม่รู้จะยังไงยกนี้รู้เรื่องนะ
เอาละครับ
อ้าวตามต่อครับ
ลุ้นเกมกันต่อครับนี่ครับแค่โอ้ยตัดล่างตัดล่างผวาเหมือนกันนะครับนี่แข้งขวา มามาขู่ยังขู่เข้าหาครับ ขยับเจอแข้งขวาเจอซ้ายติดบังยังยึกเข้าหาเหมือนเดิมครับนักชกจากเมียนมา
โมโหแล้วโมโหโมโหแล้วครับโซมิอองโมโหแล้วเป็นไงไปกันเลยครับ เริ่มเน้นอาวุธมากขึ้นครับโซมิอองแต่ซ้ายต่อยซ้ายแต่โดนขวาของหนุ่มพรเทพ ดักอยู่นะครับหนุ่มพรเทพ สาดขวาไม่ยั้งครับ
เน้นแล้วครับเน้นแข้งขวาครับอุ้ยโดนหมัดซ้าย หนุ่มพรเทพต้องระวังครับจังหวะออกแข้งขวา ส่วนพี่อ่องนี่มีนะนี่ครับรอจังหวะ ทิ่มซ้าย
แต่ว่าแข้งขวานี่
แย่แย่แล้ว อืม
หรือว่าหนุ่มพรเทพนี่โอ้โหแทงขวาลูกนี้เข้าไปเต็มๆนะครับ วงในนี่ดูมาถึงตรงนี้แล้วมาพยายามเน้นพยายามเน้นครับหนุ่มพรเทพ ว่ายังไงครับนักชกจากเมียนมายังขยับขู่เหมือนเดิม มาจังหวะเจอขวาผวาผวา เดินแล้วแข้งซ้ายติดจะเตะไม่เข้านะติดบังอย่างเดียว ได้ลูกขู่เป็นหลักครับนักชกจากเมียนมา ยึกยักยึกเข้าหาเจอขวาติดแขนเจอขวาติดแขนอีกเช่นเดียวกัน
โอ้ยครับแม่แตะแม่เริ่มออกอาการครับ โดนขวาเข้าไป สามสี่ ดอกเอียงครับทางด้านโซมิอ่อง โอ้โดนเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ
เปลี่ยนการ์ดเจอขวาเข้าไป สามสี่ เม็ดถึงก็เปลี่ยนการ์ดแล้วครับนักชกจากเมียนมา เจอซ้ายเจอขวาเข้าไปอีกแล้วเจอเข้าไปหลายเม็ดหลายดอกนะครับสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังคู่ต่อนะยังคู่ต่อโอ้ย มา
หวดไปเก้าทีนะครับ หนุ่มพรเทพเมื่อกี้ผมนับอยู่ในใจโดนทุกเม็ดครับ ส่วนพี่อ่องยังไงครับ ออกมาอย่างนี้เป็นพ่อบุญรับเลยครับ
แม่ถ้าบอกว่า สถานการณ์แบบนี้ถ้าภาษาจีนเขาว่ายังไงรู้ไหมบ่อยย่อไม่ค่อยดีครับเจอขวาก็ไม่ดี ถึงกับผวานะครับนักชกจากเมียนมา ยึกยักยังยึกต่อยึกต่อเจอขวาเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ด เปลี่ยนแล้วยังทำอะไรไม่ได้นี่ครับ แต่ละแข้งเตะออกมานี่เนียนตาดีเหลือเกินนะหนุ่มพรเทพ
แม่เตะเอียงกันเท่เล่เลยครับแข้งของหนุ่มพรเทพ โซมิอ่องจบยกนี้พี่เลี้ยงต้องต้องวางแผนใหม่แล้วครับ
โดนเยอะครับแต่ยังสู้อยู่แม่โยกโยก
ถ้าแบบนี้นี่
ต่อยแม่จะสับศอกซ้ายไม่ได้ครับอ้าว ล็อกในไว้ก่อน ดูยกนี้นี่หนุ่มพรเทพเริ่มจะมั่นใจแล้วครับ ค่อยๆหาจังหวะ
แต่ยังไม่ยอมครับยังสู้อยู่ ขอหมัดเดียวครับ ด้านโซมิอ่อง พยายามจะบวกคืนมาหมดยกที่สาม ชัดทุกความรู้สึก
นี่ นแว่นวันทรงชัยมากระซิบแล้ว ผมไปหาเงินอัดฉีดให้กับทางด้านฝ่ายแดงแล้วสามหมื่นถ้าชนะนะเอาละครับดูว่ากำลังใจ
ฮะ สามหมื่นนี่เป็นเงินไทยนะพี่ปะไม่ได้เงินพม่านะ
เอ อดูดูดูได้สามหมื่นแล้วจะมีพละกำลังออกมาหรือเปล่า
อ่า
ฉีดยาชาหรือฉีดยาสู้ต้องดูนะครับ ฉีดมาหันหลังอย่างนี้สงสัยสู้ไม่ได้แล้วถ้าถ้าเกมนี้ เอายังยังยังคู่ขยับเจอแข้งซ้ายบ้างพอเปลี่ยนการเจอซ้าย ถ้ากาดอย่างเก่าเจอขวา โอ้โหฟันศอกลูกนี้น่ากลัวนะ
โอ้ย
โอ้โห
ลงเอว
กะกะเอาทีเดียวน็อกเลยครับสับศอกลงสักครู่นี้
มาศอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าโดนเข้าไปก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ
โดนไปเป็นเรื่องเหมือนกันนะพี่ป่านะ
มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้อาชีพนะ
<laughs> อ่า
อ่า
เอาว่ามาว่ามาครับโซมิอองยังไม่ยอม
เวลายังมีเยอะเลยนะครับนี่ยกสี่ยังยังพอมีเวลา พอที่จะกลับมาได้นะครับ ท้อไม่ได้ครับทางด้าน
นักมวยทางเมียนมานี่ไม่ได้มากับอาบังเลยนะแกบังไม่เป็นเลยนะ
โซมิออง ครับ
เตะสิบเที่ยวนี่โดนสิบตีนเลยไม่มีลูกบังเลยนะ เออคุณเห็นเขาบังสักทีไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยอ่ะ อ่าครูเปลี่ยนเปลี่ยนการอีกแล้วเปลี่ยนการ หนุ่มพรเทพตอนนี้เลือกเลย เลือกออกอาวุธเอาไว้งั้นเถอะเปี้ยงครับแข้งขวา คูคูคะแนนคูไม่มีเปี้ยงหมัดซ้าย ไปเรื่อยๆสบายๆตามสไตล์เบิร์ดธงชัยครับนี่หนุ่มพรเทพ
ไม่ประมาทครับยกกาสูงไว้แล้วคอยถีบนะครับเตะขวาสกัด รอจังหวะนี่ครับ ออกได้แต่ละดอก โซมิอองบอกขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวได้ไหมหมัดเดียว
หมายถึงว่าลูกขู่น่ากลัวนะ ไปเจอนักมวยที่ใจบราซิลเนี่ยอย่างนี้ผมว่าเป็นเรื่องเอาเจอหน้าหงายเหมือนกันนะเจอหน้าหงายเหมือนกันเปี้ยงครับหมัดซ้ายตรง
แม่ยังเสียวอยู่นะยังเสียวอยู่นะ
ขยับเดินไวทีมงานสั่งเดินไวแล้ว
ยังเสียวอยู่นะครับ
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
อ่าโดน โดนไม่โดนก็ยังเสียวครับอาวุธของโซมิออง ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ โดนไปหลายขนาดเลยครับเอาแล้วครับ <laughs> จะกลับมาได้หรือเปล่า นักชกจากพม่า
เจอหมัดเมียการเหมือนกันนะหนุ่มพรเทพ
เออ เสียงเชียร์ยังมีนะครับเสียงเชียร์ยังมีนะครับในเวที
เออ
อาชีพสามกำปั้นครับ เอาโซมิออง หาจุดโฟกัสเจอไหมยิงซ้ายมา หนุ่มพรเทพ นี่ครับอัดแข้งขวาคืนโอ้ยซ้ายซ้ายหวาดเสียวแล้วครับ
โอ้ย
ซ้ายหวาดเสียวแล้วครับฟันศอกแข้งขวา เอาแล้วครับ แรงขึ้นมาหักหัก
มา
เดินเหมือนเดิม
มาตื่นเต้นในป้ายยกสีเองนะครับแข้งขวายังเตะอยู่ โอ้แต่ว่าขู่น่ากลัวมากนั้นนะโอ้โหลูกนี้ เสียหลัก
โดนเขี่ยขาล้มกิ้งครับผิดจังหวะด้วยเอาไหมเอาไหมเอาไหมไปยกที่สี่
อ๋อ หรือว่าใช้สายตาคอยมองนะแข้งขวาคอยสาดหมดยกครับหมดยก
การพัฒนาบุคลากรผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยยุทธศิลป์ระดับชาติรุ่นที่หนึ่งเลเวลสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับณโรงแรมโตบักเสง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยสมาคมกีฬากีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็ยังมีการแข่งขันกีฬาดาบไทยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองห้าหกห้า นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มครับณบริเวณชั้นสองอาหารอาคารโรงอาหารม.การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพครับ
ยกสุดท้ายครับ มาครับยังไม่ยอมครับโซมิออง ได้แรงกระตุ้นจากกองเชียร์เดินต่อยครับ
นี่เป็นสามนาทีสุดท้าย สิ่งที่ช่วยได้อย่างเดียวคือหมัดเท่านั้นครับ หมัดเฮงเฮงหมัดพระเจ้ามีหรือเปล่านะครับอ่ามีไม่มีลูกเตะสองชั้นด้วยนะนักชกจากเมียนมา
อาชีพเพิ่มไหมพี่ปะอาชีพเพิ่มนะ
มีแล้วคุณแว่นสั่งมาบอกว่าเป็นห้าก้อนแล้ว
อ่า มียาเพิ่มมียาเพิ่มครับโซมิออง
อ่า ไม่ใช่น้อยนะถ้าเขาได้ไปนี่ไม่ใช่น้อยนะห้าหมื่นหมายถึงว่าต้องชนะนะ
ครับ
มีโยกโยกขยับ มาโยกโยกน่ากลัวแต่ว่าต่อยออกมาแล้วหมัดไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อ่ายังมีลุ้นอยู่นะครับ ยังมีลุ้นอยู่นะครับ หมัดของโซมิอ่องนะครับนะครับ ต่อยซ้ายต่อยขวา ถูกบ้างผิดบ้างครับ <laughs> โอ้โห
หนุ่มพรเทพต้องรักฉันนานๆครับเกาะไว้ก่อน อ่าไม่งั้นยุ่งครับ เกาะไว้เพื่อฆ่าเวลาไปเรื่อยๆครับ ส่วนพี่อ่องบอกยังไม่พอขออีกทีมา ต่อยหมัดฮุกวางแข้งซ้าย
คือคือมวยหมัดเนี่ยต่อยวิธีเนี่ยถูกต้องแล้วเขามีลูกขู่ได้ดีเลย แล้วแกใกล้ๆเลยนะเนี่ยนักชกจากเมียนมา
ครับ
เปี้ยงครับหมัดซ้ายนี่ถ้าลงไปทีเดียวเขาเรียกสำเพ็งไหมเลยนะ
ใช่ครับ
สำเพ็งไหมเลยนะ
<laughs>
โอ้ แต่น่ากลัวนะ
แหม มวยแบบนี้เลนน้ำแข็งชอบนะเลนน้ำแข็ง
การเดินเข้าหาเออ
มวยหมัด
ถ้า
เลนน้ำแข็ง
ถ้าต่อยยกสองยกสามไม่ได้ลุ้นไปแล้วครับไปโยกโยกซะก่อนแหม
ฮะ
ใช่จะต่อยจะต่อยช้าไปหรือเปล่าครับจะช้าไปต่อยหรือเปล่า
ไล่มวย
เนี่ย
หนักไม่จริง
ยกสองยกสามไปรับแข้งขวาเยอะ
หนักไม่จริง
รับเยอะ รับเยอะไป
ปีเร่งกองรัว
อ่า
ช่วงสุดท้ายแล้ว พ้นขีดอันตรายหรือยังยังมีเสียว
เฮ้ย
ยังมีเสียว
โอ้ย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 
อ้าว
กอดไว้กอดไว้
มีหรือเปล่า
แม่
หมัดเฮงเฮง
เถียงใจขาดครับซัวพี่ออง ไม่ยอมง่ายๆครับ
แหมโปรโมเตอร์ทรงชัยเห็นนี่ชอบเลยนะพี่
แม่
อ่ามวยอย่างนี้มวยหมัดนี่มันเสียวตลอดนะ
ป่านะโซมิอองอ่ะ อ่าไปสร้างได้นะพี่ป่านะ
นะ
มวยมีความพยายามครับ
อ่าเอาไปขัดเกลาแต่งเติมแล้วก็ไป่อยู่ค่ายดีๆอ่ะ
ใช
อันแน่
อ่าดู
บอกเข้ามาดี
คุณอย่าหนีมากสิเขาว่าอย่าหนีมากสิผมไล่ไม่จน
ไม่ หนีไปไหนแล้วมาใกล้ๆดีโธ่
ลูกขู่ได้ดีมากนะ นี่จากเมียนมา ขู่ได้ไม่ไม่มีคะแนนอ่ะมันต้องทำด้วยถึงจะมีคะแนน ใกล้จบใกล้หมดยกนะครับ
คือหนุ่มพรเทพก็ใช้
ยอม
เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อนนะครับเดี๋ยวรอจังหวะชูมือไปพร้อมกันนะครับขอเชิญครับขอเชิญร่วมกันในการคาดเข็มขัดครับ คาดเข็มขัดแชมป์นะครับ นี่คือแชมป์นะครับวันทรงชัยรุ่นแบนตัมเวทนะครับเราจะชูมือฉลองชัยพร้อมกันครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วันทรงชัยแบนตัมเวทครับมุมน้ำเงินหนุ่มพรเทพเกียรตินาวี
โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ